ได้
ของไผ
จักแล้วจักของไผแล้วค่าหมูน่ะ บ่แทกจ่ายมา
มื้อแลงเองสิมาเอาโตเลย
บ่ต้อง มาเอาเงินซื่อๆ ถ้าข่อยเก็บหายเอามาโลด50 บาทเต็มอยู่ค่ะ อุ้ยนานมากเลย
เงินโตมื้อแลงสิมาเอา
มาเอาแต่เงินน่ะนะ
เออค่ะ
ทำงานบ่ทันแล้วเด้ เธอก็บอกแม่เจ้าติ
เงินก็หอบบ่ได้จักเทื่อซะ
คือบ่ให้พ่อสินแวะซื้อมาให้ลอย
ซื้อหยัง
เอาไว้เข้าเซเว่น
เอาก็ให้เราซื้อมาให้เลยเด้
จังได้นอนนำลาวเนาะ
ซื้อหยัง
ซื้อขนมเลสีเหลือง
โอ้
<laughs>
ไผก็มี
ก็ย่างแล้วเนาะ
น้องนอนบ่เลย
นะ
ฮะ ไปยังมา ฮะ ไปยัง กินมาแล้วบ่
กินที่ตา ชิ้นสีดยา มันว่า
จะกินมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วทันฮอดหั่นลูก พ่อสินฉีดแล้วลูกยานะ พ่อสินฉีดแล้วก็ออกมาแล้วลอยเนาะ
นอนตื่นแล้วถาหลัดกินขนม
ฝนตกพี่น้อง งัวแข้งเปียกพุ่นแล้วนี่ หากะเซา
ฮะ
ฝนตกบ่พอนาทีแดดออกอีกแล้วพุ เทิงผ้า
เกีย
เหงื่อเต็มหัว เหงื่อเต็มหัว งัวก็เริ่มเลี้ยงกันแล้วพี่น้องนะ ก็เริ่มเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะ โอ้มันก็แห้งเติบมันยังมืดมาอีก มืดมาทางใต้ จักฮอดไสล่ะพ่อสินก็ว่ามาแวะกินข้าว ลุงพาแวะกินข้าว บ่ออกไปได้ลูกบ่ออกไปได้ อิหยัง แม่นเอื้อยตกแตกเด้อเอื้อยฮ้ายเด้อเด้อ ของเอื้อยเด้อ
นี่
อย่าเฮ็ด เอาไปเมียนไปลูกเอาไปเมียนไปของเอื้อยไปเอาไปเมียนไป ไปวางเมียนผู้เด้อหมองของเอื้อยผู้เด้อ พูนพูนไปเมียนอยู่หมวกล่าพู พูนยับไปทางใต้อีก โดยมาบัด <coughs> มามาลาดเพาะจังหน่อยเพาะมา จังหน่อยเพาะสินมาฮอด
กินกิน กินกิน กินมาแล้ว
เอื้อยกับตัวน้องตลอด
เนี่ยหันอย่าอยากน้ำมือเด้อเอ้ยสิซื้อโอซิ บ่ อยากก็โอเค เอามากินแม่
กินบ่ได้ได้ถ้ากินแต่ขนมนำเพาะ
กินเนื้อกินกี้ กินบ่ได้มันเป็นน้ำขี้เป็ดก็เอามาผสมสี
อย่าเฮ็ดจังได๋หัวโดนอีกนะฮะ
นั่น คือบักไก่หรือว่านี่เป็นอะไรนะ
เฮ็ดเอื้อยลูกเฮ็ดเอื้อย มึงปกกูปกเป็นจั่งใดแท้เนาะ แม่บ่สิเป็นจั่งใดแม่บ่ได้กินฝ่ามือ
แม่ก็เป็นคน
อย่าไปเฮ็ดตุกน้ำมันน่ะเหม็น อู้ยับออกอุ้ยโทษ
แนะนำบอล แม่ทำก่อน ก่อนทำก่อนก่อน ไปเลยตุ๊กแกเฮ้อเฮ้อ สินมาแล้วก่อน มาเร็ว
มันไปเอาหยังนะ
นะผู้สินมาแล้วผู้สินมาแล้ว
หึ
หลอกควายสบายใจจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควาย
น่ะเจ็บเลย เจ็บบ่
นั่งดำนั่งเดิน ดูดีดูดีดำ
มีแฮงเด้ลมอะ
ดีดับนี่ลำคือมีแหงอยู่นะ นี่ นี่ ดูดีดูดี
อย่าเฮ็ดแนวนั้นลูก มันบ่งามเด้
ดาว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 
จับมือตบตีแม่นบ่น้อย หนวดห้ามขึ้นเปื้อนแท้ เปื้อนแท้ รถใหญ่เปื้อนแท้
น้ำบนเด้
ฮะ
น้ำบนเด้บ่
ล้างเด้อพ่อ
นั่นเด้อบ่ะ
หนวดห้ำน่
นั่นแน่บ่ กินนั่นแน่
ลงมาได้ไหม มาลาดเพาะได้ไหม
โอ๊ย บ่ดีนะ ลงมา
ยาแล้วเมียยา
เอาแล้วแม่น้อย เอา
เอามา เอานมมา
เอานมมา เฮ็ดได้ เอาลูก เฮ็ดได้ เอาลอยไปถอกกินเฮา
บ่ได้เครื่องมาฝากคือเอื้อย
ไปอาบน้ำ เอื้อยสิฝาก
โอ้ นมมาแล้วบ่
เออ แล้วนมน่ะ ปันกันคนละถุงกับเอื้อยลูก ปันคนละถุงเด้อ ใช่ ลงมาแล้วถามหาโลดลูก
อย่าได้สติ
ให้พ่อไปอาบน้ำ ให้พ่อไปอาบน้ำ
โอ้ย ของข่อยแล้วว่านมนี่ ของข่อยแล้วว่า
ปันกับเอื้อยเด้อ นี่เด้อเอื้อยนี่ โอเค
ของข่อยแล้วว่านม
พ่อสิไปอาบน้ำเด้อ
พี่เอื้อยพี่ คนละเอื้อย
ของข่อยได้จ้ะ
วะ ใช้ของเอื้อยนะ
ใช้ โทรบอกเขาปู่มาแล้ว อ๋อ
มาแล้วคุณอา
โอ้ กินหมากทุเรียนมาอีกแล้ว
ใช้ทุเรียนน่ะ บ่าวยิบ
อย่าให้น้องออกมาเด้อลอย
บ่าวยิบ
โอ้ย อายฝน ฝน ย่านออกผูกปักซองทั้งเสร็จนะ แกกินทำไม
แกะแม่แกะบ่ได้เป็นนะ
มาห้ามเชียร์ไปยังพ่อนะลูก
นี่ขอถือ
อย่าพา
แม่บ่ฮู้ดอก
อย่าน้องอยากกินน้ำ
นี่สแกนหั่นนะ
แกนนะจ๊ะอันนี้บ่ซีนี่บ่สั่งซีนะ
บ่แม่น
บ่แม่นนี่แม่ได้ซะ
บ่แม่นเบิดซอง
อ้าผุนมัน <laughs> น้อยผุนมันไปเกาะเอาตัวไหนได้
ฮะ ว้า
เกาะเอาพ่อยเกาะเอาเฮ็ดได้เอาลูก <laughs> อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
ว่าจะเอาเช้าอาหาร
โอ้กูขี้เกียจมึงไอ้ดำเอ้ย อืออือ
น้ำหมูสาว
น่าสิบ่มักกูนะ เอ้ยบ่ได้ไปซ้ายลูกเอ้ยบ่ได้ไปซ้ายมาพี่มา สั่งตำมากินคือสิมีแห้งว่ะ
คือเก่า
คือว่าสิซื่นในปากหน่อยเอ้ยเนาะ ไอ้ดำไอ้ดำลูก เขากินมาทหาร
กินน้ำได้ไหมดิ
สั่งเห็ดปวกกับละ ลาเอาเข้ามาได้ลูก ฝนตกถ้าบอกไปหาหญ้ากันยังลูก หาหญ้าเข้ามาในพี่เด้อเด้อจะได้ปูมาฮอดนะ ห้องหญ้าเข้ามาในเด้อลูก มาในพี่ โดย กินตำๆลูก